วิธีหาเงินให้ได้เงินมากนะคะ ก็คือการใช้ไอเดียของเรา เพื่อสร้างรายได้นั่นเอง ถ้าเรามีไอเดียนะคะ แล้วไอเดียเหล่านั้นมันจะมาจากไหน สวัสดีค่ะ ถ้าตอนนี้ใครกำลังหาอาชีพเสริม หารายได้ใหม่ หาอาชีพใหม่ๆ หาช่องทางทำเงินช่องทางใหม่ๆ นารีจะมาแนะหนึ่งอาชีพที่น่าจับตามองที่น่าสนใจ และสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างมหาศาลถ้าใครทำได้ แต่มีคนทำได้แล้วนะคะ เป็นวัยรุ่นนะคะ รายได้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นล้านต่อเดือนได้เลยค่ะนะคะ ชื่อช่องนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ชื่อน้องนะคะ ชื่อเก๋ไก่สไลเดอร์นะคะ ช่องนี้นะคะมีผู้ติดตาม 15 ล้านนะคะ 15 ล้านคนนะคะ รายได้ต่อเดือนนะคะ 1 ล้านกว่านะคะ เราก็บอกแค่เลขกลมๆเนาะรายได้ต่อเดือน 1 ล้าน ซึ่งมันเยอะมากนะคะ แต่ทุกคนอาจจะบอกว่าโอ้เขาคงเก่ง คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มต้นนะคะ ถ้าใครได้ไปศึกษาและใครตามช่องเก๋ไก่แต่ละแรกนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็คืออัปโหลดเหมือนวัยรุ่นทั่วไป แต่เผอิญเนื้อหา มันโดนใจเด็กอะค่ะ เด็กชอบไปดูอะไรที่แบบตลกกิจกรรมนู่นนี่นั่น ทีนี้ก็มีคนตามขึ้นเรื่อยๆยอดวิวก็เยอะขึ้น คนติดตามก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น คือพัฒนาเนื้อหาไปเรื่อยๆเนื้อพัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยแล้วก็ทำวิดีโอให้แบบสนุกสนาน ทีนี้ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือเป็นรายได้ที่ passive income คือวิดีโอมี 377 คลิปวิดีโอนะคะ ตกเลยนะคะ ยอดวิวอะวิวละล้านอะวิวละล้านรายได้ต่อเดือนนะคะ มันก็ตามนั้นอะ1 ล้านนี่ถือว่าน้อยนะ อาจจะประมาณ 3 ล้านคือประมาณนี้เลย อันนี้คือคนที่เขาประสบ <laughs> นี่คือคนที่เขาประสบความสำเร็จอยู่ระดับต้นๆ แต่มีหลายช่องมากนะคะ อย่างอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นครู เป็นช่องครูนกเล็กอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเด็กการสอน แต่เป็นช่องที่มีคนติดตามเยอะก็รายได้ก็หลักล้านเหมือนกันนะคะ นารีจะมาบอกทำไมเรื่องนี้ก็คืออยากจะบอกกับทุกคนนะคะที่นะคะคิดว่าตัวเองมีความสามารถและชอบในการอัดคลิปวิดีโอและมีไอเดียอะไรแปลกๆแล้วอยากลองทำแต่คุณอาจจะขาดเรื่องความรู้ในการตัดต่อวิดีโอและการใช้เครื่องมือในส่วนของ YouTube เพื่อจะทำช่องของคุณให้ดูโดดเด่นและมีคนติดตามได้นะคะ จุดเด่นของช่องแต่ละช่องนะคะ ถ้าเราตัดต่อนะคะ เรียบเรียงเนื้อหาได้ คือการวางแผนทำคลิปวิดีโอได้นะคะ และตัดต่อได้และทำปกน่าสนใจนะคะ และช่องของคุณน่าสนใจด้วย ตรงเนี้ยถ้าประกอบ2อย่างกับไอเดียของคุณ กับความสามารถของคุณ แล้วเอาเรื่องความรู้เข้าไปผสมด้วย คุณก็สามารถสร้างช่องให้ดังได้ และสามารถมีรายได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ได้ แต่คำว่า กว่าเราจะได้รายได้ขนาดนั้นนะคะต้องบอกว่ามันไม่ได้แค่หนึ่งช่องทางที่เราจะมีรายได้คุณสามารถมีช่องทางรายได้จากการขายสินค้านะคะของคุณเองก็ได้แล้วสามารถนะคะ ถ้าคุณดังถ้าคุณสะดุดตาคุณก็สามารถมีสปอนเซอร์เข้ามาและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการเปิดรายได้นะคะที่จะมาในส่วนที่ว่ามีคนติดตาม 1,000 คนนะคะมีการดู 4,000 ชั่วโมงนะคะคุณก็สามารถเปิดรายได้กับช่อง YouTube ได้อันนี้มันก็จะเป็นอีกเงื่อนไขละ แต่ระยะเวลาที่คุณทำนะคะนารีต้องบอกว่าคนที่ชอบนะคะและคิดว่ามันคือช่องทางการหารายได้นะคะแล้วคุณมีแนวอะไรสักอย่างนะคะ คุณเชื่อเลยค่ะว่าการสร้างช่องบน YouTube คืออาชีพที่คุณต้องทำค่ะและสามารถทำไปเรื่อยๆและคุณคิดว่ามันคือรายได้อีกช่องทางหนึ่งมันเป็นอาชีพเสริมณตอนนี้ของคุณแต่ถ้าคุณดังเมื่อไหร่คุณมีคนติดตามเยอะเท่าไหร่มันคือรายได้ช่องทางหลักของคุณที่มันจะเข้ามาเรื่อยโดยที่คุณไม่ต้องอะไรกับมันเลยนะคะอย่าพลาดในสิ่งที่มีณตอนนี้ต้องบอกเลยจริงๆว่าคนไทยนะคะ ดู YouTube นะคะ ติดอันดับที่ 18 นะคะ คนไทยดู YouTube กันทุกวันนะคะดูคลิปวิดีโอกันทุกวันดูกันตลอดเวลานะคะถ้าเราคิดว่าเราอยากมีรายได้ช่องทางใหม่ๆนะคะตรงนี้นาดีแนะนำเลยค่ะแล้วถ้าใครคิดว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะแบบทำช่องเองได้นะคะขาดความรู้เรื่องการทำ YouTube เปิดได้แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะทำในทิศทางไหนนารีมีคอร์สดีๆมาแนะนำค่ะคอร์สดีๆมาแนะนำตรงนี้คือคอร์สอะไร คอร์สชื่อว่าเส้นทางลัดหาเงินผ่าน YouTube ด้วยอาชีพยูทูบเบอร์ค่ะ คอร์สเรียนนี้นะคะเริ่มตั้งแต่นะคะไม่มีความรู้เลยก็เรียนได้เริ่มตั้งแต่วิธีคิดนะคะทำช่องยังไงทำช่องแนวไหนนะคะแล้วช่องเราจะออกแบบมาประมาณไหนนะคะวิธีวางแผนการทำคลิปวิดีโอและการสร้างช่องยังไงให้มันดังมันปังให้เร็วที่สุดนะคะแล้วนะคะ พื้นฐานของการนะคะพื้นฐานของการตัดต่อวิดีโอจากไม่มีความรู้นะคะเราจะทำให้คุณนะคะสามารถตัดต่อวิดีโอได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวถ่ายทำก็จากมือถือเครื่องเดียวทำยังไงนะคะโดยการลงทุนต่ำมากนะคะแต่คุณสามารถมีช่องของคุณเองโดยวิธีหารายได้ได้หลากหลายช่องทางที่นารีจะมาแนะนำคุณให้คุณมีรายได้ช่องทางใหม่ คืออาชีพใหม่ อาชีพที่น่าจับตามอง และมันจะเป็นรายได้ที่เป็นอนาคตของเรา อาชีพเสริมในวันนี้ แต่รายได้หลักในอนาคต ถ้าคุณไม่ลงทุนทำวันนี้ แล้วมันจะได้ไหมคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนนะคะ ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนออนไลน์นี้นะคะ สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ ผ่านนะคะ LINE นะคะแอดนะคะโค้ดนะคะ coach.naree นะคะ สามารถเข้ามาแอดไลน์และสอบถามเรื่องคอร์สเรียนได้เลยนะคะ วิธีหาเงินให้ได้เงินมากนะคะ ก็คือการใช้ไอเดียของเรา เพื่อสร้างรายได้นั่นเอง ถ้าเรามีไอเดียนะคะ แล้วไอเดียเหล่านั้นมันจะมาจากไหน คุณต้องเรียนคอร์สนี้ค่ะ แล้วคุณจะได้ไอเดียหาเงินผ่าน YouTube แน่นอนค่ะ